พุทธเนี่ย
อืดจะไว้เฮีย
ใส่อะไรเนี่ย
ใส่อะไรวะ
มันลงมันเหล่าแล้วพี่คิวพูดอ่ะ
อืม
ดูมันแรงเลย
แต่ว่าไอ้เฮีย
โว โวยอาร์ตอะเอ้ยตัดแลนให้ได้อย่าให้มันแลนอย่าให้มันแลนอย่าให้มันแลนขวาล่างชิบหายแล้ว ตัดตัดแลนทิ้งแล้วตัดแลนทิ้งแล้ว โอ้สามสองหนึ่งเข้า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 แลนให้แล้วแลนให้แล้วแลนให้แล้ว
เฮียเฮียเฮียตรงมันยั่วมือ
ต่อยดิอาร์ตข้างวาร์ปอะ มันติดดำอยู่
ตรงมันยั่วเฮียตรงมันยั่วมือ
เพิ่งต่อย พี่ดีไป
เฮียตรงมันยั่ว
มึงมึงลองต่อยดิมึงลองต่อยดิตายปะวะ
เลย
เออแค่นั้นแหละมามามา damage
ตายแต่ออฟตีอะไม่รู้
นั่นแหละครับสภาพของกิลไอเฮียวันนี้ครับผม พูดได้เลยว่าไม่มีภาพ ในเมื่อเราโดนแบบนี้แล้วเนี่ยผมก็เลยวางแผนพิมพ์ไปหาไฮเอ็นว่าเล่น เจ็ดเจ็ด ไหมอารมณ์แบบอยู่ในสงครามแล้วเรียกตัวหัวหน้ามาสู้กันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าสู้ตรงๆแบบเนี้ยยังไงก็ไม่ชนะแน่อย่างน้อยเอาจำนวนเท่ากันเล่นไว้ก่อน ซึ่งตอนนี้ก็เป็นจังหวะตอนที่เล่น เจ็ดเจ็ด แล้วนะครับก็ชักชวนกันเรียบร้อยแล้วเขาก็ขึ้นไปตั้งป้อมดูกันเรียบร้อยแล้วดูสายโวที่มันโยงใยมาจากข้างบนปกติก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วพี่คือพูดตรงๆเลยผมไม่รู้ว่าจะโฟกัสตัวไหนก่อนดีอะมองก็พุ่งมาซะไวผมก็ต้อง spell break ตัวนู้นตัวนี้แล้วเนี่ยโดนต่อยแบบโอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ผมผมว่าเป็นเอายี่สิบต่อเจ็ดนะยี่สิบต่อเจ็ดเดียว
แป๊บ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 กูรู้แล้วกูรู้แล้วอยู่อยู่อยู่หน้าบ้านกันตรงนี้นะอยู่อยู่ตรงข้างมุมนี้นะ แล้วเจ็ดคนอะมาเหมือนเดิมแล้วพอมันจะโถมอะเราโถมให้หมดเลยโอเคปะ มามา
เอาไปลงกี่
ไม่ไม่ไม่มันมันบอกให้เจ็ดเก้าเดี๋ยวรอนะรอนะรอนะมามาเจ็ดคนเหมือนเดิมนะแป๊บนึงนะ
รอโถมนะ
เออรอโถมนะเข้าให้หมดนะเข้าทุกคนนะเข้าทุกคนนะ
เล่นถอยนะเล่นถอยนะ
เออกูเล่นถอยกูเล่นถอยเดี๋ยวกูชักแรงกลับนะ
ถอยนะ
มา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 ยังยังยังนะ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 รอรอรอมันดึงเข้ามาก่อน
พี่พี่จ่าย
ถอยถอย
สามสองหนึ่งเข้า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 ให้หมดเลยเข้าให้หมดเลย เป็นไงเป็นไงได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้
โดนเวท
มีแรง
โดนเวท
ไอ้เหี้ยรู้มากไอ้สัตว์
แล้วกี่แล้วกี่แล้ว
พี่จ่ายอยู่บ้านไหนอ่ะ
อยู่คิมฮิวอยู่คิมฮิว
โอเคโอเคเดี๋ยว
โอ้ย
ครับ
เอาใหม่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 
ไม่ให้เดี๋ยวเดี๋ยวอาร์ตกดออกนี้ก่อน
พี่จ่ายออนตัวพี่เป้อยู่ปะ
เฮ้ยมันมันถามสิบสี่เจ็ดไหมเราเราเอาตีหนึ่งกับตีตีสองมาเลย
เออว่ะสิบสี่เจ็ดไปเลยดีกว่าว่า
พี่พี่จ่ายผมอยู่หน้าบ้านแล้ว
เข้าเข้ามาเลยเข้ามาเลย หลังจากที่วางเลขกลไปแล้วอีกฝ่ายมันดันรู้มากเนี่ยตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มไม่ค่อยสู้ดีนะครับก็เลยมาคิดคิดกันใหม่ว่าเราจะทำยังไงดีวะให้มันตกหลุมพรางเราอีกรอบนึง แล้วอยู่ๆนะครับก็ได้มีตัวละครปริศนาเข้ามาช่วยเหลืออารมณ์ประมาณพระเอกขี่ม้าขาวมาเลยก็ว่าได้นะครับ
ใครนี่เสียงใครนี่
เฮ้ย
อาร์ตอาร์ต
โอเค
โอ้พี่อาร์ต กับพี่จ่ายโอเคครับรอม
แป๊บนึงแป๊บนึงกูได้ตัวละครลับมา เราเราได้ออปติไนท์เข้ามาในกิลนะเดี๋ยวรอรอแป๊บนึง
ใช่เหรอ
ใช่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  มามามาตีหนึ่งตีสองลงมาตีหนึ่งตีสองลงมา
นี่ไม่มีอะไรทำแล้วเหรอเขาซัดกันเองแล้วเหรอ
ไหนอะ
เออ
ไหนอะ ไหนเขาอยู่ไหนอะ
เออเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนเขาบริจาคอยู่
ไม่เอาเข้า
เขาบริจาคอยู่รอแป๊บนึง
เอามัน
ขยับแรงหน่อยขยับแรงหน่อยมันถอยมันถอยมันขยับแรงหน่อย
โอ้ลุงโม
ไม่ข้างบนได้นะ ได้นะ
ไอ้เหี้ย
อย่าหมดแล้วพี่อาร์ต
ตายเติมไวตายเติมไว
อย่าหายหมดดงแล้ว
หายหมดคิว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วพี่อาร์ต
มามามาตั้งต่อตั้งต่อตั้งต่อ
โหแล้วพี่ พี่จ่ายโหแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไออาร์ตให้ฉายากูก่อน ในที่สุดพี่ออฟตีไนท์ก็ไปบริจาคแล้วนะครับแล้วก็ถึงเวลาที่พระเอกเราจะได้เฉิดฉายประกายแสงเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงอะไรวะเนี่ยแต่ตอนนี้แหละก็ได้เข้ากิลมาแล้วแล้วเราก็พร้อมแล้วที่เราจะส่งพี่ออฟติเข้าไประเบิดดงไอ้พวกไฮเอ็น เออไปเฮียลุย
มาไอ้สัตว์
มา
เลย
ถ้าถ้าไม่ไหวก็บอกเอาออปติกเวทอีก
บอกเอาเอาตีเวทมาด้วยถ้าไม่ไหวอ่ะ
ขอซับหน่อยขอซับหน่อย
พี่อาร์ตผมเปิด Defender นะมันเบิ้ล
เออ
มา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 
ไม่พี่เข้าผิดวะโทษที
โฟกัสโฟกัสตัว มองมองมองเออสวย
มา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 ลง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 มาข้างล่างครับมา
ผมวิ่งลงไป แล้วพี่จ่ายยำแล้ว
ลงลงมาข้างล่างครับ
พยายามดิดดิดมองให้หน่อยนะ
อาร์ตมันดิ โลแล้วโลแล้วโลกี่แล้ว
เหี้ย
สามสองหนึ่งพุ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 ่งเข้าไปเลยเข้าไปในแลนมันเข้าไปในแลนมัน
ร่วงอะเนี่ย
ไปเลยโลกี่แล้ว
เออ
กี่แล้วลงกี่แล้ว
ไอ้ใจมึงตั้งห้องนี้หนึ่งศูนย์
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแลนก่อน
แต่ตั้งห้องนี้หนึ่งศูนย์
เอาต่อยเลยต่อย ข้างบนมันแอบด้วยไอ้เหี้ยลงเวทมา
<laughs>
ท็อปสี่สามยังไงกันชื่ออยู่เลยนะ
กลับมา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 หน้าบ้านกลับมาหน้าบ้านกลับมาหน้าบ้าน กลับมาตั้งหน้าบ้านเอ้ยโฟ เอ่อเสกโฟกัสมองมันพุ่งเข้ามาต่อยหน่อยนะนี่กดไม่ทันนะดูตัวอื่นอยู่ ใครวะซอนโฮชูล่า เออจะแลนแลนเลย
เฮ้ยมึงแลนดีๆดิ
โอ้ โหแลนหาย
โอ้โห
โอ้จริงๆเลยครับปิดบ้านเลย
โอ้ โห โอ้
นี่
ล็อกสิ่งล็อกสิ่งได้มาละ
ย้ำแล้วพี่จ๋าย้ำแล้ว
เยอะ
ย้ำยานแล้ว
เฮ้ย สู้ได้นะ
ขอแลนก่อนขอแลนก่อนขอแลนก่อน
ดูเพจ ดูดูเพจพี่ดีไม่ได้หรอ
นั่นนั่นน่ะ เขาแลนไวจังวะ
ขยับแลนหน่อยขยับแลนหน่อยตอนนี้ห้อยหน้าอยู่คนเดียวขยับแลนหน่อย
หลัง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 
ย้ำย้ำรัวๆแล้วพี่จ๋า
เฮ้ยเสกมันตายเสกมันตาย
ต่อยแล้วต่อยพี่ดีแล้ว
ขยับดิขยับดิ วิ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 ขยับเลยเล่นสูงเลยเล่นสูงเลย
ใครเหล่าเลยวะ
เฮ้ย ตาย
เออตั้งห้องตั้งห้องสองศูนย์ตั้งห้องสองศูนย์
ข้างบนมันลงพี่จ๋า
ศูนย์
มันมันตกกันลงมา
โอ้ยมันตอม
ลงมา
พี่จ๋า
ไอ้เชี่ยกูตั้งห้องกูตายเลยสัตว์
แรงหน่อย
เอาได้ครับพี่
<laughs>
โอ้
มามาขยับออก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 มา
ตายเลย
ใครเดี๋ยวเดี๋ยวผมแลนหลักให้ดีกว่า แลนสู้มันไม่ทันใช่ไหม
ใช่มันมันแลนเร็วมาก
มามามาขยับมาขยับมา ข้างหลังข้างหลังเล่นแล้วข้างหลังเล่นแล้ว ขยับมาหน่อย
ไม่เขามันไม่เขาเดินมา
ไม่ไม่เราเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นชักถอยออกมาอย่าอย่าเติมสุดนะ อย่าอย่าขึ้นหน้าสูงอย่าขึ้นหน้าสูงผมจะชักเนี่ยชักไปชักกลับอ่ะ เออค่อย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 เวทเวทตรงช่องว่างแลนไหม
แรงแรงแรงครับตาย
พี่ดีตายพี่ดีตายพี่ดีตาย
สามสองหนึ่งเข้าไปแลนมัน
พี่ดีตายแล้ว
ตัดแลนให้แล้วเอ้ยเฮียตัดไม่ได้
มันมายิง
ตัดตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว วิเรายังอยู่ไหม
แกปั๊มไม่อยู่
สามศูนย์ตั้งห้องสามศูนย์
ข้างบนมันตกลงมาอีกแล้ว
เออแลนแลนให้อยู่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 กลับมากลับมาบนแลนกลับมายืนบนแลนกลับมายืนบนแลน
เติมอยู่เติม
ไอ้เฮียโดนมันกลืนแล้วว่ะ
โอ้โหย้ำแรงให้แล้วคุณลงมันต่อยพี่ใจ
มามามารวมรวมรวมกลับมาเติมกลับมาเติม
ผมผมแตกรัวๆเลยอะ ผมพังรัวๆเลย โดนอะไร
อาอาชีพนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มให้ข้างหลัง
ธนูอะครับ
โดนไฟพี่แบร์เปล่า
มีมีโลกิปะโลกิสวนมันได้ปะมันเข้ามาใกล้มากเลยอะ
ดาวดาว
เดี๋ยวผมสวนให้เดี๋ยวผมสวนให้
เอาเอาเอามาเอา
ก็ขาดขาดคนครับที่ยังไม่ได้
เอ้ยสามสองหนึ่งเข้ามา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 เข้าหลังเข้าหลังมันเข้าหลังมัน ตัดแลนให้แล้วตัดแลนให้แล้วตัดแลนให้แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มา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 สวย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  เราตั้งเราตั้งขวาล่างนะเราตั้งขวาล่างนะ แลนให้แล้วแลนให้แล้วแลนให้แล้ว เออ
ธนูที่แตก
เอ้ยออปติไนท์มันเล่นให้แล้ว
แล้วออฟตีไหนเราอยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยมุดมุดรออยู่
เข้าเข้าเขาเล่นดิ
หายเล่นหายแล่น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 หาย
ดีโคตร
ไม่ตาย
ไปต่อยตีเซฟตี้เฮีย
ต่อยต่อยออปติกก่อนต่อยออปติกก่อน
ยาวแล้วยาวยาวแล้วกลับมาได้
ไอ้เฮียมันตัดแลนรัวๆเลยสเปลมันหน่อย
มีไนท์มาหาเราเลยพี่
ต่อยแล้วต่อยแล้วต่อยพี่ดีแล้วพี่ดีตาย
กี่แล้วกี่แล้ว
เอ้ยขยับมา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  ขยับมาขยับมา
มีคนลงมาหมดแล้ววะ
ไอ้เฮียไม่ได้ว่ะ
มันลงมาหมดแล้วไอ้เหี้ย
ค่อยๆค่อยๆถอยแลนกลับมาเราเติมไวได้ปะ อาร์ตดูให้หน่อยยังตั้งอยู่ไหม
เฮ้ยเตะเข้าหลังมาแล้ว
ไปไปสามสองหนึ่งเข้า
เข้ามาเข้ามา
แลนแล้ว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 
โดนโลกีนะ
เออเออขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา
เอาหินมาสี่ฮะ
หนีไปเล่นกัน
เฮ้ยลงมาลงมาลงมาใจอะตัวนั้น
เออ พี่บอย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 ลงมาพี่พี่
เอาไอ้เหี้ยไตเคิลไปไหนอะ
ไปขึ้นออกมา
หนีไปไหนอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเล่นโซนถอยไปเราเล่นโซนถอยไป
ไตเคิลหนีไปแล้ว
หมดเรียบร้อย
เนี่ย
เนี่ยไอ้เคียเราภาพเดียวกับสอเลย
เนี่ยดีเคต่อเลย
เราไม่วิ่งสวนดิเราวิ่งสวน
เอ้ยเราสวนได้นะเนี่ยเราเราวิ่งสวนไปได้นะเนี่ย
วิ่งไปดิ
สามสองหนึ่งมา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 
ไตเคิลเข้าหลังแล้วเฮ้ย
เติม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 ประตูสี่ทันสู้ได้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  เป็นไงเป็นไงเป็นไง
หมดแล้ว
เดี๋ยวหมดป่ะ
เออ
กันติดกริบ
มามา มามารวมเอ้ยมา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 เจอเจออาเทน่าฆ่าแม่งดิฆ่าแม่งดิ
ป่ามันเข้าแล้ว
ตัดแลนแบร์ไปตัดแลนแบร์พุ่งมาไปตัดแลน
ต่อยโยแล้ว
เออหมด
แต่โป่งดิ สองศูนย์
มามาขยับมาขยับมาขยับลงมาขยับลงมา
แล้วหน้า
ไอ้มองหาหาบ้านเอ้ยมองหาหาโซน ตอนนี้มันอยู่ไหนกัน
รู้สึกว่ามองจะมีกูคนเดียวนะ
ประตูสามมีไฮเอ็นปะ
มี
ไอ้ไอ้พี่ใหญ่อยู่ปล่อยเลยนะพี่ผมโอ้ไว้อยู่
โอ้โหปาหนึ่งทีเซอร์แตก
เฮ้ยไฮเอ็นมาหลังไอ้เหี้ยมาไงเนี่ย โอ้โดนต่อยอีกแล้ว
มันหนีไปบ้านอื่น
ไปดูประตูซ้ายดิ
เสียไม่ได้ตั้งประตูซ้ายอยู่
มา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 เข้า warp เข้า warp แล้วเดินออกซ้ายมา
เดสเหรอ
เมอร์ซิเดสเมอร์ซิเดสเมอร์ซิเดส
มาซิเดสมาซิเดส
เอ้ยมาเร็วๆมาเร็วๆเราจะโดนเราจะโดนแล้ว เร็วๆเร็วๆเร็วเข้า warp แล้วออกซ้ายมา โอ้โหเหี้ยแม่งหนีออก warp ไอสัตว์เหลือจะเชื่อ
ว่าไหนพี่
ตัดแลนให้แล้วตัดแลนให้แล้ว
ต่อยบาทให้แล้วต่อยบาทให้แล้วต่อยบาทให้แล้ว
บ้านบ้าน
แก้หน่อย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  มันเข้าสองไปแล้วมันเข้าสองไปแล้ว
ให้ให้ให้มาบ้านเมอร์ซิเดสนะเอเดนมาเมอร์ซิเดสที่มาแบบกรุบ
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
ออกได้นะออกได้
ต่อยดิต่อยดิ
มันโดดเข้าไปเรียกตำรวจ
น้องน้องหลบเข้าไป
ปัดปัดกูหน่อยปัดกูหน่อยปัดกูหน่อยเบสกูหน่อยเบสกูหน่อย
หลบไหนต่อยว่าเว้ย
ไม่ติดเลย
ต่อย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 นี่ต่อยนี่ต่อยนี่อุ้ยเฮียไฮเอ็นมา
เฮ้ยเขา
รวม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 อย่าไปเยอะอย่าแยกกันอย่าแยกกันมันอยู่ด้านหน้า
เฮ้ยมันการมันการมันการ
หายไปไหนไม่รู้หมด
กันนะ
ดันออกหน้าบ้านเลยดันออกนอกบ้านเลย
บอกพี่ดี้มาช่วยแรงผมหน่อย
ไม่รู้เลย หายไปไหนไม่รู้วะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้โยเข้าไปแล้วเรียบร้อย
เอ้ยพี่ดีเข้าแล้วพี่ดีเข้าแล้ว สามสอง หนึ่งเข้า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 แล้ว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 
แล้ว
แล้ว
ถ่ายแถบได้ไหมถ่ายแถบได้ไหม
โลกีแล้วโลกีแล้ว
เรียกนะเรียกนะสาม
ไซเคิลเรียกไซเคิลเรียกไซเคิลเรียก
ขวา
ไซเคิลเรียก
ขวาขวา
เรียกต่อ
เข้าเลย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 
ฆ่าฆ่าฮันมันหน่อย
เฮ้ยอย่ามาทำ
เอ้ยห้องหินเข้าได้นะห้องหินเข้าได้นะ
เข้าได้เข้าได้
ไปต่อย
เดี๋ยวกูเรียกให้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 
ย้ายอยู่ห้องหินวะ
เข้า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 
ไอ้พี่
ตามมันตามมัน ยิงมันยิงมัน
ถ่ายแคบหน่อยพี่ถ่ายแคบหน่อย ลงมาแล้วพี่อาร์ตลงมาแล้ว
หมดแล้ว เหี้ยพี่แลนให้อ่ะ
เฮ้ยอาเทน่ามาอาเทน่ามาหันมาก่อนหันมาก่อนหันมาก่อน
มาช่วยหรือเปล่ามาช่วยหรือเปล่า
ไม่สนไม่สนฆ่าหมด
เร็วด้วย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 เร็วเร็วเร็วด้วยเร็วด้วย ไม่ปิด
เดี๋ยวพี่เบ
ไม่ปิดเร็ว
พี่เบย์แม่งปั๊มตู้มือจัดอ่ะ